ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดอัดหลายรอบแล้วมันเนาะค่ะ ความร้อนสูงเรื่องใส่บ่ได้ค่ะสุด ฉะนั้นนี้ชั่วโมงลงแนวทางอย่างเดียวให้พี่น้องเห็นอย่างเดียว แคปเอาเด้อพี่น้องสั้นๆนะคะ หลังจากยามเฮ็ดแล้วได้ความสูงหลายนะคะ แอดจะลงภายใน 2 นาทีนี่ล่ะ ให้พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ เพราะว่าเมื่อวานของน้องต้า พี่น้องค่ะ นี้ยังมาจะ สองส่วนหนึ่งมาที่หลักร้อยนะคะ หนึ่งที่หลักร้อย ส่วนปิดบางนี่ว่ามัน 107 70 ตรงๆนะคะ อันนี้คือในของจิตนะคะ อันนี้เซียนสารคามค่ะ เซียนสารคามว่ากับ 8 เข้าที่ 8 รอบแรกตรงเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ แอดจะให้พี่น้องแคปเลยนะ ใน 1 นาทีค่ะพี่น้อง ชั่วโมงเดียวเนาะ มื้อนี้มันอัดบ่ได้ แอดต้องปิดโทรศัพท์ไปสองเครื่องแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เอาทางเพื่อมา ไม่สำคัญพี่น้องเห็นเนาะค่ะ ผู้ที่แอดเลยแนวทางเขาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ พี่น้องเอาเด้อนะคะ แอดจะให้แคปเอา แล้วก็แอดจะลงให้เลยนะคะ พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ